สวัสดีครับผมนี่อยู่ในเกมฮอนครับ กับฮีโร่ทารอตครับผม
สรุปว่าไมค์กูไม่ได้ยินใช่ปะกูได้ปิดไมค์แล้วก็เล่นฟาร์ม
ผมมาเปิดคลิปตอน
ชิวๆไปเลย
ลืมอัดคลิป ก็เลยมาเปิดช้า นึกว่าอัดแล้วโอ้ยลืมไปยังไม่ได้อัด เวล5แล้วด้วยไปละ5-6 นาทีละลืมนึกว่าอัด
จะทำ carry เลยไงไอ้เหี้ยหวาดกันเองแล้วกัน
มาไม่เป็นไร ก็ค่า1ตาย2ค่า1ตาย2ละลืมอัดเมื่อกี้
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนล่าง
ไม่เป็นไรมา ถือว่ายังทันอยู่ไม่ได้เกมไม่ได้ไกลมาก
ระวัง
กลัวแรมเพจล็อกมาครับ <coughs> แรมเพจมีล่าง
ไปตายไปไอ้เหี้ยไม่ต้องไปช่วย ยืนให้ได้นะไอ้สัตว์ฟาร์มแล้ว
โอเคโอเค <coughs> กดผิดเอ้ยจะไปกด Apple เฮ้ยไม่ใช่จะไปกดไอ้อะไรนะ ไอ้สีเหลืองๆเฮ้ยสีฟ้าฟ้าผู้ผิด ที่มันเป็น มานาครับกดผิดไปกด นั้นซะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนแล้วกูโดนแล้วกู
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
โอ้ย โอ้โห <coughs> บน3เลย ตายเลยครับ เยอะเกิน เยอะอย่างนี้น่ากลัวเลย ผมต้องรีบออกนัวโดนแรมเพจล็อกรัวๆเลยครับ
ที่บนล็อกเลยนะบนล็อกปะ
โอเค <coughs> บอบเป็ดจะออกนั้นแล้ววะ เอาเรื่อง เอาเรื่องได้คิวไหมได้คิวอยู่เอ้ย ไม่ไหว เดี๋ยวป๊อปเป็ดเอาผม <coughs> บอกให้เพื่อนมาหน่อยครับ ออกบ้านไม่ได้เลยนะตอนเนี้ย ออกบ้านเดี๋ยวกูว่าตายอีกแล้วดูนะ อ่ะ
อ๋อไอ้เหี้ยมันพูดไม่ฟัง
ไม่ได้
ไอ้เหี้ย
ไม่ได้ครับเพราะกูเปิดไมค์แล้วมึงโชว์โง่เองครับเมื่อกี้ก็มึงก็ตายโง่ไปนะครับ มึงถามคนในทีมนะครับกูบอกไปแล้วครับเมื่อกี้ เก่งไงไอ้เหี้ยเก่งก็เล่นให้ได้นะไอ้สัส
เอาปะ
กูยังชอบเลยเหี้ยพวกแรงขยะแล้วโชว์เก่ง
ถอดได้ครับ
ตี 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 ไปไป
ไหวกูเล่นซับให้อย่างดียัดแม่กูบอกว่ามา skill สามแก้หวานไอ้เหี้ยทำเฉยไอ้สัตว์
กำลังจะได้คิวละ โหไม่ทันอีกแล้ว โอ้ได้คิวไหมน่ะ ไม่ได้ นึกว่าได้คิว
ไม่มีกูตายอย่างหมาเลยเหี้ย
รัดไว้ รัดไว้ รัดไว้
A gruesome twosome.
โอ้โห กูยังไม่ได้คิวอีกเว้ย
คิวก่อน
เยอะให้แม็กมีให้ผมได้คิวเมื่อกี้สบายเลย ได้ นั่นแหละ อะไรนะ
ทำงานซื้อมาแก
เบอร์เซิร์กแล้วเนี่ย เอลเดอร์พาราไซแล้ว
นะครับไม่ว่า แต่มัน
ได้เอลเดอร์แล้วเนี่ย
ตอนนี้ว่า
อืม อืม อืม
ก็สิ ครับไม่ทันรถตึ๊ก
ไปบนดีกว่าครับ โอ้ยโอ้ย ตุ๊ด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 
ศัตรูหายไป
มันต้องออกของตีก่อนนะฮาร์ลอดอะ ออกนูก่อนก็นั้นไป
Payback's a bitch.
โอเค แรมเพจไม่มีล็อกแล้วพอแรมเพจตาย
กองหน้าไอ้เขียวเลี้ยวหลบเตรียม
เฮ้ยเอาป้อนให้อยู่บ้านให้อยู่มันอยู่ล่าง
รอยรั่วกันโดยด่วน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว มาแล้ว มาแล้วยังไงยังไงยังไง <coughs> เดโวมีหัวร้อนอะ กลัวป๊อปเป็ดอะ โอเคป๊อปเป็ดมีล่าง เราจะลองโซโล่ เราลองโซโล่เดโวดู โอ้ย ดูทรงไม่ได้โซโล่แล้วว่ะ เอ้ยกูเอ้ยเมื่อกี้ เอามือไปออกของโทษทีครับโทษที ออกของอยู่ไงผมไม่น่าไปยืนนิ่งๆออกของนั้นเลย โทษทีโทษทีโทษที อันนี้ตายแบบโง่ๆเลย <laughs> ตายโง่เลยแหละเนี่ย
เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน
โง่ ครับล่างโดนละโคเด็ก โดนโคเด็กหรือเปล่า <coughs> นี่มอโดนโคเด็กเมื่อกี้ตายแล้วนะแม็กซ์มิธอะ โอเค
เต้นสองดอก
โอ้ยกูยังไม่ได้คิวอยู่เลยวะเนี่ย แม่งเลย
เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน
บ้าน
กองหน้าไอ้เขียวเลี้ยวหลบเตรียมจบสกอร์ไปรอกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วนเขียวตะยุ่ยเป็นทิชชู่เช็ดขี้แล้วมึง
โอ้ตาย ในโวมีบิงละ <coughs> นี่ก็เฮียกูมี ให้คลี่โดนกูจะรั่ว นั่นแหละ
เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน
เป็นการบ้านเลย
กองหน้าไอ้แดงกองหน้าไอ้แดงเขียวตะยุ่ยเป็นทิชชู่เช็ดขี้แล้วมึงเช็ดขี้แล้วมึง
นอร์เบอร์เซอร์เกอร์กับพับเป็ดเกิดมึงอ่ะ มึงไม่กันแคลรี่ หน้ามึงจ่อยแน่เฮีย <coughs> จบครับ ตายคนแรก
เด็กๆไปน้อง
ตายคนแรกเลยกู สวย ไม่ใช่ปัญหาครับ เรื่องตายไม่ใช่ปัญหาเอาเลยตายรัวๆ <laughs> ไม่ใช่ปัญหา ไม่ใช่ปัญหาผมแต่เป็นปัญหาของทีม บ้านพ่อ
กองหน้าไอ้เขียวเลี้ยวหลบเตรียมจบสกอร์ไปรอสกัดแบบด่วนจีมาดีจ้า
แต่เมื่อกี้เดโวดึงแรมเพจล็อกผมเลยนะ ยังไงผมก็ตายนะ คนแรกอย่างเงี้ย
กองหน้าไอ้เขียวเลี้ยวหลบเตรียมจบสกอร์ไปรอหลังแม่งหลับด่วนจีมาดีรอยรั่วกันโดยด่วน
ตีบ้านตีบ้าน
เฮ้ยกองหลังแม่งหลับหน้าไอ้เขียวเลี้ยวรอยรั่วเตรียมจบสกอร์ไปรอสกัดแบบด่วนจีมาดีจ้า เฮ้ยนี่มึงเอาเด็กอนุบาลหรือคนพิการมาแข่งกูนึกว่ากินหมู
ไป เริ่มมีของแล้ว
เฮ้ยแผงหลังกำลังโดนแทงไปดูแม่งหน่อยดิเฮ้ย เฮ้ยแผงหลังกำลังโดนแทงไปดูแม่งหน่อยดิเฮ้ย
สวย ไฟนี้ ตืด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  อีกเท่าไหร่นะ600อีก500 5 6 7 500ฟาร์มหานูก่อนดีกว่า <coughs> โดนลัดอีกแล้ว ตึ๊ดตึ๊ด ให้หนูแล้วครับ
กองหน้าไอ้เขียวเลี้ยวหลบเตรียมจบสกอร์ไปรอสกัดแบบด่วนจีมานีจ๋า
เนโวเกิดละ ระวังเนโวดึงนะเนี่ย
กองหน้าไอ้เขียวเลี้ยวหลบเตรียมจบสกอร์ไปรอสกัดแบบด่วนจีมานีจ๋า
โอ้ย
โอ้แม่เจ้า ตั้งเต็มบาทาล่อซะมือแหกตอกแตกกันไปเลยครับตีไข่แตกแล้วไม่แคล้ว
เรียบร้อย
เฮ้ยแผงหลังกำลังโดนแทงไปดูแม่งหน่อยดิเฮ้ยเฮ้ยแผงหลังกำลังโดนแทงไปดูแม่งหน่อยดิเฮ้ย
เรียบร้อยชนะครับ โอเค จบไปครับผม <coughs> จบไปที่สกอร์ค่า6ตาย7 assist 11นะครับ ไว้เจอคลิปหน้าครับผมเล่นตัวอะไร เดี๋ยวเจอคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ไว้เจอคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ